ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ฮับกูเลย
จานอะ
อืม
ห่วงลูกมัน
หวงเหี้ยอะไรปล่อยลูกกระเลนกระเลนแล้วก็ลาด
จาน นี่เร็ว
พี่ต๋องพรุ่งนี้เอาไว้ก่อนเด้อ
โอ้ยลึกลับมาก
นี่ไงติดลูกติดจานมาเห็นไหมสองตัว
เอ้ยมีสีเหมือนแม่เลยว่ะ กี่ตัววะมึงนับยัง
แปด
มึงล่อแปดตัวเลยเหรอ เฮ้ยมีเหมือนแม่อยู่นี่
สองตัว
ตัวผู้ตัวเมีย
ยังไม่ได้จับดูเลย
โอ้โห
จับดูปะตาน วันนี้ดิ
มันเครียดมันเปล่าวะ
มันร้อนมันมันอย่างงี้มันร้อน
โอ้ยนี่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 โอ้นายตาลแท้ๆเลยว่ะ
มึงเห็นยังอยู่โผล่หัวไปหน่อยเห็นยัง
เออเออ นู่นเออมีน้ำตาลสองตัวไอ้นี่ออกเทาๆดำๆเนี่ยไอ้ตัวใต้วางขาเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ดกจังวะ โอ้ ชิบหายแล้วกูต้องเป็นลูกศิษย์พระวัดหาดซะมั้ง
เฮ้ยตัวนั้นกูเสียวมึงเข้าไปจับที่ตัวนั้นน่ะเดี๋ยวมันติด ดัง
แล้วมันจะกัดกู
ไม่กัด ไอ้เดี๋ยวกูถ่ายไว้ให้ ดูแลหลานหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
กัดกูปะเนี่ย
ไม่กัดตัก
ตาล ฮะ อย่ากัดกูนะ
แม่กัด เราเล่นกันทุกวัน
หึ กูมันจะเครียดอะดิ
ไม่เครียดอะ เอาตัวนั้นลงมาน่ะตัวที่อยู่ข้างในเดี๋ยวมันจะพันดังตายเห็นไหมน่ะดังอ่ะ
เออกูเห็นแล้ว ตัวคอกลางอะนะ
อืม
เออ
อืมมึงก็หลบหน่อยตีกระโปรงกระเป๋าอ่ะ
เออ เฮ้ยใจเย็นยังไงมั้ง ตาแฉะหมดเลย
เอาข้าวมาให้กินกินไหมเนี่ย แต่กูถ่ายใหม่ก่อน เฮ้ย แน่ลึกลับแอบดูหลานทางไกลนะมึงอ่ะเข้าไม่ได้ยังไงตาลจะกัดตี
ไอเอกมีสีน้ำตาลถามตัวไอตัวนี้หน้าหมอมรอนมมันง่วนเลยวะ
นี่ อุ้ยไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
มีกี่ตัว
น้ำตาลมีสามตัว
แสดงน้ำตาลมาออกมาที่หลังสามตัวเนี่ย
เฮ้ยมันมันดำผสมแดงมันไม่ดำมืด
เออแสดงมันเพิ่งออกเนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้าเรามามันมืดตึ๊บหมดเลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมั้ยมันจะดำแดงแดง
อืม เอาแล้ววะบ้านกูบันเทิงแน่
เนี่ยไอตัวนี้มีเด่นเนี่ยเห็นไหม
อืมเฮ้ยมีอกเหมือนอกหมีอกหมีด้วยนะว่าอกขาวอ่ะ
อืม ชิบหายเยอะจัดเลยอ่ะ
บันเทิงยามบ่ายเพื่อน ไหนมองดูหน้าร้านนี่วันหมาเกิดวันเดียวมึงเป็นไง Happy birthday to you <laughs>
ไอ้สัตว์ เนี่ย
พี่ตองพี่มามันได้ยินเสียงหมามันขู่พี่มั้งไหม อ๋อได้ยินแต่ลูกหมามันร้องไง
เนี่ยดำเนี่ยครับดำน้ำตาลน้ำตาล อืม
มันออกเมื่อคืน
โอ้โหดูสิ ไอ้นี่ขนยาวได้พ่อมันเนี่ย
มีขนยาวปะ
มีเนี่ยไอ้เนี่ยหน้าเหมือนไอ้ดำเลยน่ะ
ไอ้แบ๊กอะเหรอ
เออ
นี่มันอีตามันรักเดียวใจเดียวด้วยอ่ะ
อืม ไอ้ตัวนี้จะเป็นไรไหมเนี่ย
ทำไมอะ
โอ้โหไอ้สัตว์ล่อฟอดเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเป็นไร แหมเนียนนะมึงอะคองนมเลย
โอ้โห กูต้องเสียเบี้ยให้มึงมึงดีวะเนี่ย
อ่ะกูทะ
มึงถูกอ่ะ